สบายดี LT Vision ความเป็นไปได้ทางรถไฟสะหวันนะเขต ลาวบาว เวียดนาม เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาครับ ท่านดร.สถาบัณฑิต อินศรีเชียงใหม่ รองรัฐมนตรีกระทรวงแผนการและการลงทุนประเทศลาว และท่านประธานบริษัทเอกชนจีน เจียงซูฮันตน คอนสตรักชั่น เอนจิเนียริ่ง ลงนามบันทึกความเข้าใจเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ ในการพัฒนาโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟจากสะหวันนะเขตไปยังลาวบาว ชายแดนของสปป.ลาว เวียดนาม ในรูปแบบ Build Operate and Transfer หรือ BOT โดยคาดว่าจะใช้ระยะเวลาในการศึกษาความเป็นไปได้ 2 ปี และระยะเวลาการก่อสร้างอีก 3 ปี โครงการเส้นทางรถไฟแขวงสะหวันนะเขตลาวบาว มูลค่าการก่อสร้างประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ระยะทาง 220 กิโลเมตร ประกอบด้วยสถานีรถไฟ 11 แห่ง สถานีขนาดใหญ่ 4 แห่ง และสถานีย่อย 7 แห่ง บนพื้นที่ 4,100 เฮกตาร์ เป็นรถไฟรางคู่ขนาดมาตรฐาน 1.435 เมตร สำหรับเชื่อมกับเส้นทางรถไฟระหว่างไทย สปป.ลาว และเวียดนาม ผ่านเส้นทางหมายเลข 9 R9 หรือเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก ทั้งนี้ครับเมื่อปี 2555 บริษัทเอกชนมาเลเซียได้ลงนามสัญญากับรัฐบาลสปป.ลาว ในการสำรวจและจัดสร้างโครงการสร้างเส้นทางรถไฟดังกล่าว ต่อมาก็ได้ยกเลิกการดำเนินโครงการไปโดยไม่ได้ระบุสาเหตุ เจ้าหน้าที่แผนกโยธาธิการและขนส่งแขวงสะหวันนะเขตให้ข้อมูลกับสำนักข่าว Radio Free Asia ครับว่าบริษัทเจียงซูฮันตงคอนสตรักชั่นเอนจิเนียริ่งยังไม่ได้ลงพื้นที่สำรวจและศึกษาความเป็นไปได้ในการดำเนินโครงการอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ดีครับ คาดว่าบริษัทจะดำเนินการที่เกี่ยวข้องในการก่อสร้างเส้นทางรถไฟตามเส้นทางเดิมที่บริษัทเอกชนมาเลเซียเคยสำรวจไว้ ทั้งนี้ครับจากการสัมภาษณ์ของท่านทองใสไสยวงศ์คำดี หัวหน้าห้องว่าการปกครองแขวงสะหวันนะเขตทราบว่ามีแผนในการเชื่อมกับเส้นทางรถไฟที่จังหวัดมุกดาหารของประเทศไทย และจังหวัดกวางจิของเวียดนามในอนาคต โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของสปป.ลาวจะหารือในรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับทั้งสองประเทศต่อไป แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี